ของฝากมีอะไรบ้างดูนี่ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เหมือนชูชกเลยมึง
นี่จ้า
โอ้โหดอกไม้ครับได้ดอกไม้ครับ <laughs> มีสาวๆมามอบดอกไม้ให้ลอดด้วยนะครับดูหน้าคนหน้าตาดีฮะ คนหน้าตาดี สตอนี่จะส่งไปอีสานนะครับส่งกลับบ้านครับ ซื้อมา
ซอสซา
ซื้อสตอมาก็เลยแวะซื้อนี่มากินครับ วาซาบิปูอัดวาซาบิ แกะเลยแกะแล้วก็เทแล้ว
วาซาบินี่คุ้นๆ
แล้วแกะแล้ว
ตัดมา
แล้ว <coughs> โต๊ะมานะ
ปอกกองโรยเลย
อะไรจ้า
รวมป้อน
ไม่เก้าอี้ดู เก้าอี้ดู อันนี้มันไหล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  แล้วแกะปวดออก
แล้ววาซาบิเนาะ
กินเลย
ให้มึง มากเลย จ้าผมมอบให้มันไม่เอาเบอร์
เดี๋ยวแกะก่อนเลย นี่เทกัน
มันเล่นอะไรไว้ฟิน
มันแกะถุงยางยังไงแกะออก
ไม่มีอะไรจ้ะ
น้ำปลาแกะเลย
ซี
ซีอิ๊ว เดี๋ยวเรามากินวาซาบิกันนะครับ
มีไม่ต้องเทนะ
เทเลยเทเทกู รอแกะเลย แกะถุงยางออก
อยู่ท้องจ้าไปทางอย่างดีกว่า
แซ่บแซ่บ
ไปมันกิน
อ้าวกิน
เอากินแล้ว ไว้มึงอันนี้นะ
กิน คนละชิ้น จิ้มวาซาบิด้วยนะจิ้มวาซาบิมันนะ นี่กัน หันไปเหรอ
ทำไมไม่กินอันนั้นวะ
เป็นไรพี่
ไม่
เอาละจิ้มให้เราดิ เอาละจิ้มจิ้มเลย
แล้ว ผมจิ้มให้แล้วไอ้เลาะไปแล้ว
เหรอนี่อุตส่าห์เรียกไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะเจ
แล้วมาจากเคยรู้
เออ
ไม่มีแล้ว
เอา อ่อนหวะละ เอา
ผมป้อนให้เอาไหม
เร็วแบตจะหมดแล้วนี่ อุตส่าห์ได้ หันหน้ามาเนี่ย <laughs> อะไรไหม
ดูไกลๆมึงว่ะ น้ำปลา
นี่แหละมันจะได้ เข้าเวรจะได้ไม่หลับ จะได้ไม่หลับเวร <laughs> ชิมให้ดูครับ
ร้องไหมพี่
ไปไหนล่ะ
ไม่จ้ะ
มาอีกคนละอันนี้
อะไรจ้ะ
เอาไหมพี่
อ๋อจะไปไหนได้ดอกกุหลาบแล้วจะไป
<laughs> รีบเอาดอกกุหลาบ
มากินนั่นอีก
เอาดอกกุหลาบให้แฟนนะ
ไม่จ้ะ
ดูมึงเอามือเอาไปดิ ไม่เอา จ่าจะเอามันไหม มา กินเลยมือ
เราคนพี่กันเอา
<laughs> เดี๋ยวยังอยู่สาแบ่ง
ก็เอาหางนู้นแหละ
แบ่งกันนะครับ
<laughs> โอ้ยเสียดายของให้ของดีนะ เร็ว ฮะ
เร็วนะ
กินเร็ว
มันจะกินให้หมดเลยจ้ะ
เออ พูดจริงนะดูมึงจะกินได้หมด
ปูอัดนั้น
เออ
ปูอัดหมด
เออ
วาซาบิไว้มื้อต่อไป ไปซื้อปูอัดก่อนนะ
ปูอัดวาซาบิ ของเซเว่นมันจะแรงนะ
ยังทันได้ กำรุตายเลย ยายชอบนะ
ฮะ
ยายชอบนะ
เวลากินเหล้าเมาๆนะ เวลาเมาๆนะกินนี่มันจะตาสว่างหายเมาเลย
จริงอ่ะ ซีดเลยออกทางอ่ะจมูกเลย ผมไม่เคยซื้อเลยอ่ะลูกตัวมันจะ
พอกินน้ำแล้วมัน ไอ้นั่นปากเลย ไหม